ช่วงนี้เป็นเพลงเป็นเพื่อนไม่ได้หัวใจอยากเป็นแฟนครับ แล้วก็คุณไผ่ พงศธรครับ
คนอยากเป็นแฟน ทำไมได้เป็นแค่เพื่อน คบมากี่ปีกี่เดือน ให้เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเองเหรอ ขอถามเธอหน่อยถามใจเธอหน่อยถ้าหากเป็นเธอ จะรักได้ไหมเลิกกับคนที่เธอรักมาตั้งนา
จบข่าวแล้วติดต่อด้วยละครเรื่องวังนางหงส์กันต่อนะครับ
น ของห่วงของห่วง ถูกคว้าไปควงต่อหน้า เหมือนฝนที่ตกจากฟ้าไม่ตั้งเข้ามาให้เตรียมใจ
ค่ำแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ทำเคยยืมไล่ศพสบตากุมมือนั่นหรือเพื่อนกัน เคยอยู่ใกล้ใจปานนั้นถ้าเธอเป็นฉันยอมได้หรือเปล่า เป็นเพื่อนไม่ได้ เพราะใจ มันอยากเป็นแฟน ไม่ได้ควงแขนกอดเธอแน่นๆอะไรแทนไม่เอา ไม่เคยรักกันหรือมาตรฐานเปลี่ยนตอนเจอเขา ใจดันทุรัง มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอา ไม่ได้ เป็นคนกันน้ำขออยู่เงาเงาห่างใจไกล ตา ไม่ได้เป็นแฟน ยอมแขวนหัวใจลา ก่อนเมื่อใจเธอไม่สอนให้เป็นคู่ซ้อนก็ได้เวลา ไม่ขอทดเจ็บนับถอยหลังเจ็บใจคืนกลับมา ขอไปให้ไกลสายตาไม่ปรารถนาหรอกคำว่าเพื่อน เป็นเพื่อนไม่ได้ เพราะใจมันอยากเป็นแฟน ไม่ได้ควงแขนกอดเธอแน่นๆอะไรแทนไม่เอา ไม่เคยรักกัน หรือมาตรฐานเปลี่ยนตอนเจอเขา ใจดันทุรัง มันดื้อมันรั้น จะเอา จะเอา ไม่ได้เป็นคนกันนะ ก็อยู่เหงาเหงาห่างใจไกลตา ไม่ได้เป็นแฟน ยอมแขวนหัวใจลาก่อน เมื่อใจเธอไม่สะออน ให้เป็นคู่ซ้อนก็ได้เวลา ไม่ขอทดเจ็บ นับถอยหลังเจ็บใจคืนกลับมา ขอไปให้ไกลสายตา ไม่ปรารถนาหรอกคำว่าเพื่อน
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้กาโลคาสติภูตานิ
มานิโปและแมคคาติโตผู้อดทนย่อมเป็นที่ชอบใจชอบคนอื่นครับ
กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวมันเอง
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพปรากฏการณ์ฝูงนกสตาร์ลิงบินวนไปมาบนท้องฟ้าเหนือเมืองคาร์ดิฟทางตอนใต้ของแคว้นเวลส์ในอังกฤษนะครับซึ่งก็เชื่อกันว่าการรวมกลุ่มของฝูงนกสตาร์ลิงนั้นเพื่อช่วยหาอาหารและก็เป็นกลไกป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของนกนักล่าอย่างเช่นนกเอี่ยวครับลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การทำความดีนั้น โดยมากเป็นการเดินทวนกระแสความพอใจและความต้องการของมนุษย์ จึงทำได้ยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ แล้วจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว พระบรมราโชวาท
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระบาทสมเด็จ